สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ WinWiFi Robot Series นะครับกับจา Nirundorn นะครับผม พอดีมีโอกาสได้ได้ดูคลิป YouTube การวาด Fibo นะครับ Fibonacci ของ อาจารย์ท่านนี้นะครับ สอนเกี่ยวกับหุ้นอยู่นะครับ เทรดหุ้นเทรดกราฟนะครับ ก็ดูดูหลายคลิปนะครับ เพิ่งมาดูนี้ก็กดติดตามท่านไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก็อยากจะติงนิดนึงนะครับว่าเวลาท่านพูดในโอเคพูดไวดีนะครับ อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ แต่ว่า หมายถึงว่าคนใหม่นะครับ ทีนี้มาดูผมก็เอะใจว่าการวาด Fibo ของท่านเนี่ย มันวาดผิดนะครับ ดูนะครับ เพราะว่า Fibonacci เนี่ยเป็นการทางคณิตศาสตร์ก็คือเป็น ตามหลักจิตวิทยาของการเทรดถูกแล้วนะครับ ทีนี้ว่าการวาดเนี่ย ท่านเหตุการณ์ข้างหน้ายังไม่ถึงเนี่ยท่านจะไปวาดแบบนั้นไม่ได้นะครับ ดูดูดูคลิปนะครับ ดูคลิปที่เขาสอนนะครับ ดูคลิปที่ท่านสอนนะครับ
แท่งปุ๊บหลุดยาวนะครับ อันนี้ซอยเหมือนกัน ซอยจะขึ้นหรือซอยจะลง ซอยแล้วเลือกลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอามาใช้ดูแบบนี้แหละนะครับ เป็นเหมือนแนวรับแนวต้านสำคัญแต่เห็นไหม time frame แบบตรงนี้นะครับ time frame week เนี่ย เห็นจุดนี้ไหมจุดนี้คือมันไม่เราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์อะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะมองว่าเราตี time frame ไกลเกินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองย่อ time frame ให้ดูว่ามันจะทำให้ภาพเนี่ยชัดขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะ เอาจุดไหนดี โอ้โทษทีครับ อ่ะเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ จุดสูงสุด จุดต่ำสุดนะครับ นี่
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ การวาด Fibo สูงสุดมาต่ำสุดวาดแบบนี้นะครับเป็นการวาดที่ไม่สามารถทำนายอนาคตได้นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ อนาคตนะครับ ไม่ได้วาดแบบนี้นะครับ อันนี้คือ อาจจะเป็นการทำให้ดูนะครับว่า สูงสุดต่ำสุดณปัจจุบันอะไรของเขานะฮะว่า เหตุการณ์ตรงเนี้ยนะครับ ตรงกรอบตรงเนี้ยถือว่าเป็นไซด์เวย์ขนาดใหญ่นะฮะที่ผมเคยเคยเรียนไปนะครับ เกิดการชุลมุนขึ้นมาคือไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ ข้างบนคือ นะครับ high ข้างล่างคือ low ดูด้วยสายตาก็รู้นะครับ ทีนี้ว่าการวาด Fibo นะครับ ผมจะทำให้ดูนะฮะ เพื่อ Fibo นี้วาดเลยว่าทำนาย ที พี เป้าหมายมันจะไปที่ไหนนะครับ แต่ถ้าวาดแบบนี้เหตุการณ์ข้างหน้ามันยังมาไม่ถึงนะฮะท่านวาดแบบนี้ท่านผิดนะครับ สอนไม่ได้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างอของ อันนี้นะฮะ ไอ คิว Option เลยแล้วกันนะฮะให้ดูเลยนะครับ อันนี้ time frame หนึ่งนาทีนะครับ ท่านเห็นแล้วว่าเทรนขาขึ้นใช่ไหมฮะเทรนขาขึ้นถามว่ามันจะขึ้นไปที่ไหนวิธีวาดนะครับ วิธีวาดท่านก็เอาอย่างนี้นะครับ ท่านก็ high low เหมือนกันนะครับ นะฮะ สมมติจุดนี้นะฮะย้อนกลับไปเป็นกรุ๊ปแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้นะฮะ ซูมเข้ามาเลยนะครับ ดูนะครับว่าไปถึงไหนนะครับ high low ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมฮะเป๊ะเลย ตามนี้เลยเห็นไหมฮะ อ่านะฮะอันนี้คือเทรนขาขึ้นนะครับ นี้ขาลงทำไง ขาลงท่านก็สะบัดลงแค่นั้นเองถ้ามันจะกลับตัวนะครับ ถ้ามันจะกลับตัวเนี่ย อันนี้อันนี้ขึ้นขึ้นไปถึงไหนใช่ไหมครับอ่าถ้าจะเล่นกรุ๊ปนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ กรุ๊ปนี้มันจะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่าดูนะครับว่าไปถึงไหมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นะการวาด Fibo วาดแบบนี้นะครับ วาดขาขึ้นนะครับ high low แบบเป็นกรุ๊ปแบบนี้เลยนี่ อันนี้เขาเรียกว่าการย่อนะครับ ย่อแล้วขึ้นต่อใช่ไหมครับ นะฮะเขาเรียกว่า pull back นะครับ ดูว่าแตะไหมนะครับ นี่คือ Fibonacci วาดกันแบบนี้นะครับ นะฮะ ทำนายเลยว่าเป้าหมายหรือ ที พี เนี่ยอยู่อยู่ตรงไหนนะครับผม สมมุติว่า อ่ามันจะกลับตัว มันจะกลับตัวไปที่ไหนเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ เช่น สมมุติว่านี่นี่คือจุดนี้คือ high แล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ high แล้วใช่ไหมครับ ท่านก็กลับ กราฟลงมาเลยนะครับอย่างนี้ ถามว่า low อยู่ตรงไหน ท่านดูกรุ๊ปเทียนนะครับ ท่านเอา low ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ นี่ low ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งตามนี้นะครับ วิ่งลงมาตามนี้เลย นะครับ อันนี้คือหลักการการวาด Fibo นะครับ ว่าเวลาจะ take profit take จุดไหนนะครับ step แรก ที พี ที่หนึ่งก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด มาที่ ร้อย มาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็มา สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อันนี้คือ ที พี เป้าหมาย นะถ้าถ้าท่าน วาดแบบที่ท่านสอนแบบตะกี้นะครับ มันผิดนะครับ มันผิด อ่า ปลายทางยังยังยังไม่เกิดนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีการวาด Fibo นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ย่อแบบนี้นะครับ นี่ถ้าเล่นเล่นไกลนะครับ เล่นระยะไกลเลย ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ให้ดูนะครับ ฝั่งขวายกตัวอย่างฝั่งขวานี่ยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ อ่าฝั่งซ้ายท่านจะเอา high low แบบนี้เวลาสอนนะครับ นี่ครับ เนี่ย high กรุ๊ปนี้นะครับกรุ๊ปนี้ กี่แท่งครับในกรอบ ดูตารางขีดข้างหลังนะครับสีเทาตรงนี้เทานี้เทานี้ นะประมาณ หนึ่งกรอบครึ่งนะครับ อ่าถ้าทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับ อ่าสามเหลี่ยมมุมเท่านะครับก็จะไปอีกเท่าครึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งกรอบกรอบครึ่งตรงนี้นะครับประมาณนี้ใช่ไหมครับ เป็นซิกแซกเลยเห็นไหมครับเป็นซิกแซกเลยนะครับอันนั้นถ้าจะเอา high low จุดนี้ วัดย้อนหลังเลยแล้ว Fibonacci ก็จะวาดขึ้นมาเองอัตโนมัติก็คือมันก็มาที่จบที่หนึ่งร้อยตรงนี้ นะครับกราฟก็พยายามดันขึ้นมาตรงนี้ให้ได้นั่นเองนะครับผมแต่ที่ที่แน่ๆก็คือทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปด มาแล้วนะครับ นะครับแต่จริงๆมันมีอีกค่าหนึ่งนะฮะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกตรงนี้นะฮะ เจ็ดสิบหกจุดแปด ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้อีกค่าหนึ่งนะฮะก็ มันก็จะพันกันอยู่นี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ทะลุไหมแค่นั้นเอง นะฮะ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ก็คือจุดกลับตัวอีก เป็นนัยยะสำคัญอีกจุดหนึ่ง มันก็จะเป็นค่าที่ฟีโบเนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยที่ เป็นตัววัดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำนายได้เลยว่า ถ้าใครวาดแม่นนะครับวาดเป็นนะครับทำนายได้เลยอนาคตกราฟไปถึงไหน นะครับเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นหลักธรรมชาตินั่นแหละที่คุณอธิบายถูกแล้วนะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือเทรดยาว วาดฟิโบแบบนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับใครคิดที่จะใช้ฟิโบต้อง ศึกษาเรื่องแท่งเทียนด้วยนะครับแล้วก็ส่วนอินดี้ทั้งหลาย ที่ท่านสอนมาก็โอเคใช้ได้นะครับผมก็รีวิวตามนี้นะครับ อ่า อ่าโปรโมทนิดนึงนะครับสำหรับ Forex หรือว่าหุ้นนะครับ ในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ สามารถใช้ เอ ไอ Robot ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับตัวนี้ อ่า WowDash เอ็ม สิบหก COVID เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ซี แอล นะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรดนะครับใน วันข้างหน้าและต่อๆไปนะครับศึกษาหาความรู้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ